โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่องของ Lumiair นะครับผม ในวันนี้นะครับผมมาเล่น Lindis นะครับ ในตำแหน่งของ jungle นะครับนะ ก็ไม่ได้เล่นตัวนี้นานนะครับ หลังจากที่มันได้ปรับเปลี่ยนสกิลไปนะครับ ผมก็เล่นไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยเล่นอีกเลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชิน ผมชอบแบบแบบเก่ามากกว่านะครับ ก็แมตช์แบบนี้มันเหมือนกด ulti ปุ๊บมันจะพุ่งไปข้างหน้านะ แล้วพอกดตีแล้วปุ๊บมันก็จะมีอะไรลอยเข้าไปแทงเอ้ยทิมศัตรูนะครับ อันดับแรกเราฟาร์มไปก่อนเหมือนเดิมนะครับดิสนี่ก็เป็นตัวที่โหดมากนะครับ เวลาเราอยู่ในพุ่มเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้ในการเปิด map นะครับ พวกเจอพวกคิวเลนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะลินดิสนะครับผมโอเคผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับเซตไอเทมนะครับ แล้วก็ rune แล้วก็พลังแฝงผมจะขึ้นด้วยให้นะครับ ว่าผมเล่นอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเอากลางกันก่อนนะครับ ก็เลนดิสเนี่ย ผมรู้สึกว่าหลังเกมมันจะโหดมากนะครับ แต่ต้นเกมก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะแต่หลังเกมเนี่ยโอ้โหคือแท้งเทิงนี่แบบมามันได้หมดนะครับ คือแบบรูดทีเดียวหายกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ คือเก็บ stack ปุ๊บ ulti ทีเดียวนี่โอ้โหหายเป็นหายเลยนะครับหลอดเลือดนี่แบบลดรัวๆนะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ตอนนี้เราได้นี่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนี่กันก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูล่างสักหน่อยแล้วกันนะครับ โมทอดอ๋อน่าจะไม่ได้นะครับ โมทอสอยู่ลึกไปนะ safe เกิดเอ้ยโมทอสมาดิครับอืม skill ตี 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 damage เรายังฆ่าโมทอสไม่ได้นะครับ นะ โอเคโซดาก่อนแล้วกัน เอ้ย มาดิครับฮาเต้อืมเฮ้ย โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ โมทอส โมทอสเพื่อนลาก นะครับ skill ไป อยู่ห่างๆยังง่วง โอ้เราโลวะทุกคน โอ้ยคิวสองตี มากังก้านะครับยู ulti ปุ๊บปุ๊บอืโอ้ยเราอยากกลับบ้านนะครับ แต่คือทิ้งล่างไม่ได้นะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ สวยกิเดอร์อือเคลียร์คลิปและกลางหน่อยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เหมือนการจะมีประเด็นนะครับจังหวะนี้เด็ดมานะครับ อุ้ยแรงแรงอ้าวอ้าวอ้าวมันกล้าไม่กลับอืมเดี๋ยว เข้าไปนะครับ โอเค ฟาร์มต่อนะครับผม ก็ stack บนหัวมันนะครับน่าจะเป็นอ่าเหมือนเรากด ulti ปุ๊บ stack ก็จะ พุ่งไปยิงศัตรูนะครับ ตาม stack นะ อยากกิ้งมาสาม stack ตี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 โอ้โหเร็วเหลือเกินนะ โมทอสนี่ก็เป็นตัวที่ยังถึกอยู่เหมือนเดิมนะครับมาดิครับ แต่หลังเกมเราน่าจะละลายได้อยู่ สวย เทวนาถเข้าไปนะครับน่าจะเลนบนนะโอเคได้ล่างแล้วนะครับเป็นอะไรที่ดีนะครับผมนะ โอเคตอนนี้มากลางต่อกี skill ไปตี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 อีกหนึ่งทีฮาเตะ ฮาเตะกิ้งมาอย่างนี้ตีเรียบร้อยนะครับ triple kill นะครับผมสำหรับทางของลินดิสนะครับผมโอ้โหมาดิครับอืม skill เอาบูต่อนะครับผม เมื่อกี้นี้เกือบแห้งนะครับโมทอดเปิดนะครับโดนโมทอดเปิด โอเคเอา ไอ้ไดคีใหญ่แล้วนะครับต่อไปก็เป็นธนูแล้วกันนะครับคลิกมา เอากลางก่อนนะครับ ให้ไกลเงินรวยๆหน่อย นะครับ พยายามจะทิ้งกลางนะ โอเค เฮ้ยโมทอดแหลมขนาดนี้คิวสองดักกิ้งมาหาติตีตีดักทีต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 ี ตี เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยมาแกงกู้ ตีตีอ้าวอ้าวมาถึงค่าเดินอย่างนี้อืมอืมอืมเรียบร้อย นะครับ สวยงามนะครับผม ตอนนี้จับไปห้าคิวนะครับแต่ส่วน เอส ซี สองนะครับ เดี๋ยวเอาดาร์กันก่อนนะครับอืม โอเคได้ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราขึ้นไปกลางก่อน โอเค เราน่าจะได้กลางนะ ในกลางเราก็เดินเกมได้ดีเลย โอเคได้กลางแล้วนะครับ เฮ้ยตีอยู่ห่างๆยังห่วงมาดิครับ คิวสอง ตายก่อนนะครับไม่งั้นเราได้แน่นะครับ เราตอนนี้เราก็เริ่มแรงแล้วนะครับ สามแตกแล้วจังหวะนี้ กิ้งมาตุ้มอุ้ยทดรถไปเละเยอะอยู่นะเมื่อกี้นี้ นะครับ เราก็อยู่ห่างกัน ถ้าเราอยู่พุ่มเราจะไอ้นี่เร็วนะครับ กิ้งมาตีตี โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน คลิปหมดแล้วนะครับ ไอ้โมทอสอุ้ย ปลาดัก ไปไหนตีตีสวยนะครับ แรงนะจ๊ะลองได้นะจ๊ะโมทอก นะครับ อันนี้ได้สาม stack เหมือนเดิมนะครับเอามังกรก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ยไม่เอาละ เฮ้ย ปลาดักนะครับ สักทีโอ้โห เฮ้ยไม่ตายเอ้า บอดุมปั๊บ โอ้โหแวนโอ้โหขนาดนี้ก็ให้กูตายเถอะ โอเคนะครับจังหวะนี้มาตีตี skill skill ulti ตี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูจะตายอะเอ้า โอ้โห เกินไปครับมันเกินไปแล้ว โอเคมาเอา dark ต่อนะครับ โอเคได้คีย์เหล็กละ นะครับผม เฮ้ยโมทอด skill ulti ตีตีตีโอ้โหแรงนะครับผมนะ โมทอดได้ลดเป็นน้ำนะครับ ลองสักทีจะได้ดีขึ้นนะครับผมตอนนี้เรามี stack เดียวเองนะ ปั๊บสวยนะครับ เฮ้ยแวน ลองไหมจ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเห็นแวนบ่อยนะครับไม่รู้ว่าแวนมันฮิตอะไรนะแต่ส่วนมากจะเจอแวนเวทนะครับตีตี ปั๊บ skill ปุ้งโอ้โหโอ้โหคนแรง นะครับ คือช่วงนี้เนี่ยเจอแวนเวทบ่อยมากนะครับไม่รู้ว่ามันฮิตกันหรือเปล่านะครับช่วงนี้นะ โอเค เอากลางได้ไหมเนี่ยกลางก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยบอดุมเอ้ยโดนล็อกอ่า แต่ไม่มีคนนะครับไม่เป็นไร นะครับ มาดิครับบอดุมสักที บนได้ไหมเนี่ย บนก็แล้วกันนะครับ โอเค ก็อันนี้ตัวเล็กไปไกลไปเอาตัวเล็กไปนะครับ อ้าวโมทอสกิ้งมาอย่างนี้ตีโอ้โหครึ่งรอบแล้ว เฮ้ย กลับเร็วไปนะครับไม่โดนอัด skill สองหรอกถ้าโดนนี่ slow แล้วก็เราก็น่าจะได้นะครับ โอเค โอเคเราไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ นะ จังหวะนี้นะครับผมแบ็กแมนเราลองโหดละจังหวะนี้จะเปิดอินนี่หรือเปล่าผมเปิดเองนะครับโอ้โหโคตรแรงนะครับอ่าเรียบร้อยโดนลาไปได้นะครับผมเรียบร้อยสัตว์กิลเดอร์ลาดกูเห็นเห็นตี มาเลยครับจังหวะนี้ตีสวย ตียังไง skill สองเรียบร้อย โอ้โห ผมเข้าไปคนเดียวเลยอะครับแล้วทีมผมไปไหนโอ้โห ช็อตนี้นี่เห็นคาตานะครับโอ้โหไม่ได้เลยช็อตนี้ไม่ยอมนะครับโอ้โห เกินไปบางที เอาเฮ้ย จบเลยเหรอ เทล เทลกูไม่ได้เล่นเลยเทล เทล ใจเย็นเทล เทล โอ้โหซอยไม่พัก โอ้ โอเค โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ